ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นแบบ บล็อกสีวิ่งเร็วกันนะคะ คือเพื่อนเราแนะนำมานะคะ วันนี้เราก็มาเปิดเสียงนะคะ แล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยววาร์ปเข้าไปตอนเข้า map นะคะ เราเข้ามาแล้วค่ะคือ อันนี้เราเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้อัดคลิปนะคะ
เข้าห้องน้ำทีน้ำกระจายเต็มไปหมดมันสกปรก
เสียงดังหน่อยนะคะ เราว่าไปตอนเริ่มเกมเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเกมนะคะ เกือบตายเลยค่ะ จึ๊บ เฮ้ วันนี้เราชนะนะคะนี่ วันนี้เราใส่เสื้อพี่นิวมาค่ะ ได้เลยค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยววาร์ปไปตอนเริ่มเกมใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือกำลังจะเริ่มเกมแล้วค่ะ เริ่มเกมแล้วค่ะ ทุกคนคะ อีกแล้วเหรอคะ งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนเล่นเกมต่อเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วค่ะ 5 4 3 2 1 เริ่มแล้วค่ะ มีน้อง FC มาเล่นด้วยนะคะ ขอน้องขอมา น้อง FC เราคนเล่นเก่งเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราตามน้อง FC ไม่ทันแล้วนะคะ เราจะตายค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พอดีเดี๋ยวแม่ด่าค่ะ เราเล่นนะคะ คือพอดีเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปปุ๊บปุ๊บพาวิ่งต่อนะคะ แต่ว่าขอบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปพร้อมความชนะ เดี๋ยว บ๊ายบาย